หิวข้าวแม่เพิ่นว่าเผ็ดคักตัวนี้ อื้อหือ คักอีหลี อืม เผ็ดก็บ่แซ่บครับกับทอดปลา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมมื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูตำบักหุ่งอีแม่เพิ่นตำให้เผ็ดๆเลยครับมื้อนี้ แล้วก็เป็น ทอดปลานิลเหลืองๆนะครับสองตัวครับมื้อนี้ ตัวเหลืองๆเลยครับ แล้วก็ได้ขนมเส้นมาแล้วก็น้ำลายแตกนะครับหิวข้าว ถ้าบ่พี่น้องทุกๆคนนะครับอยาก ตำบักหุ่งทอดปลากับขนมเส้นแล้วนะครับก็ไปแซ่บกันเลยครับ หิวข้าวแม่เพิ่นว่าเผ็ดคักตัวนี้ อื้อหือ คักอีหลี อืม เผ็ดก็บ่แซ่บครับกับทอดปลา อืม ใส่กับน้ำ ตำบักหุ่งเฮิมแซ่บๆนะครับ คักอีหลีครับสำหรับเมนูนี้เนาะ หุ่งเฮิมๆนะครับคำใหญ่ๆเนาะ บอกได้คำเดียวว่าโคตรแซ่บนะครับ หุ่งเฮิมๆเลย เออเหลืองกรอบๆครับอีหลีครับ งับทอดปลานิลเนาะ ว่าพี่น้องมาให้กินข้าวแลงอะ มากินตำบักหุ่งเฮิมนะครับกับ ขนมเส้นทอดปลานิลนำผมนะครับมื้อนี้ โอ้ยว่าคักแน่อีหลี ผมว่าบ่เผ็ดเด้อครับผมกินนี่ แม่เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดนะครับแต่ว่าผมก็กินเผ็ดอยู่ ก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ หางก็กรอบเด้อ อืม หางมันครับ อืม กรอบดีดีครับ โอ้ คำใหญ่โพดเนาะนี่ โอ้ อิหยังสิคักขนาดนี้นะครับ กับตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด พุงมันนี่ล่ะครับผมมักหลาย พี่ตำบักหุ่ง เข้ากันคักแน่ครับ อืม บ่ได้กินโดนนะครับแบบนี้ แซ่บ ว่ากินก็ระวังก้างจักหน่อยนะครับเพราะว่าก้างหลายเนาะ โอ้ช่วง อุณหภูมิก็เริ่มลดลงนะครับช่วงนี้ก็เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของดีดีนะครับ ค่ำมาก็ ลดลงก็เริ่มหนาวเรื่อยเรื่อยเนาะ อู้เนื้อแน่นดีเลยเพิ่นมักใส่เกลือครับแม่ผม โอ้ยเนื้อเบิ่งเอาเนาะ อืม ใส่น้ำข้าวปุ้น เอ้ย น้ำตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งอยู่พี่นะครับ ปลาโตก็โตใหญ่ๆเลยนะปลามันก็บังไปเบิดเนาะ โอ้ปลาตัวนึงก็อิ่มเลยนะครับโตใหญ่แรงเนาะ โอ้ยว่ะ เผ็ดกับทอดปลานิลสองตัวกับขนมเส้นมื้อนี้ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่กินซัดจนเบิดถาดปลานิลเบิดไปตัวหนึ่งว่าสิลุยตัวที่สองก็บ่ไหวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผม กินผิดพลาดประการใดว่ากินบ่สุภาพเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนกินกินฟ้าวจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องนำเด้อครับคลิปนี้ครับ สำหรับพ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถ้าอย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปบ่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Fanpage YouTube Facebook ส่วนตัวผมนะครับระยะผาเรียงภาษาอังกฤษแล้วก็ Instagram ระยะภาษาอังกฤษเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆผมได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปคลิปนี้ประมาณนี้ สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ